เมื่อแผ่นดินชายทะเลภาคตะวันออกต้องร้อนระอุจากเหล่าคนเถื่อน นาวิกโยธินหนุ่มต้องออกตามล่าตามล้างเหล่าทุรชนบนเส้นทางนอกกฎหมาย อินทรีบูรพาตำนานทะเลสีเลือด อาชญานิยายจากปลายปากกาของ สุริยันศักดิ์ไธสง ตอนที่ 19 บ้านฉาง สายมากแล้วภายในคฤหาสน์สีแดงรายล้อมด้วยกำแพงปูนสูงงำวันนี้ปรากฏบรรดาสื่อมวลชนจากส่วนกลางพร้อมใจกันติดต่อขอสัมภาษณ์เจ้าพ่อบ้านฉาง นายสุรศรีเจียประสิทธิผลหรือเม้งจ่ายผู้เป็นคนหนึ่งที่นายตำรวจใหญ่มือปราบพลตำรวจตรีศรีเพชรบรรจบกลผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งระบุเป็นผู้ทรงอิทธิพลที่จะต้องขอความร่วมมือและเชิญสอบปากคำเพื่อคลี่คลายปมสังหารเอกวิทย์นั่นเอง เสี่ยใหญ่พอทราบจากสมุนว่าสื่อมวลชนมารอขอสัมภาษณ์ก็ไม่ขัดซ้ำยังสั่งคนในบ้านต้อนรับขับสู้ด้วยอาหารว่างพร้อมเครื่องดื่มเพียบส่วนตัวเองจัดการเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดใหม่ให้เหมาะกับวาระเรียบร้อยก็เดินย้ายพุงหน้าอุ้มขาวสดใสไปยืนรออยู่หน้าตึก บรรดาช่างภาพหนังสือพิมพ์ช่างกล้องทีวีปราดไปหาทันทีเหม็งจ่ายเปลี่ยนสีหน้าทันควันหันไปสั่งกับชายฉกรรจ์ร่างใหญ่เสียงเข้ม เลี้ยงบอกช่างภาพห้ามถ่ายรูปเด็ดขาด หนุ่มฉกรรจ์ร่างสูงใหญ่ผิวเหลืองผมกระเซิงไร้ระเบียบผงกหัวรับก้าวลงบันไดหินอ่อนไปยืนขั้นสุดท้ายยกสองมือขึ้นเชิงให้สงบเสียง ช่างภาพหนังสือพิมพ์หนุ่มขยับกดชัตเตอร์บันทึกภาพเจ้าพ่อบ้านฉางซึ่งออกไปยืนต้อนรับฉับไวเหม็งจ่ายกระพริบตาสองครั้งคิ้วขมวดหนุ่มร่างใหญ่หรือเลี้ยงชะงักตีนคาบันไดสะบัดหน้ากลับไปมองเจ้านายเจ้าพ่ออารมณ์บูดบัญชาหนักแน่นเอาฟิล์มออกมา เลี้ยงสะบัดหน้ากลับย่างลงบันไดปราดไปยังช่างภาพหนุ่มตะคอกใส่ฟ้องอารมณ์ไม่ผิดนาย ขอฟิล์มผมเถอะครับเกือบ20นายและนางบรรดาสื่อมวลชนนิ่งงันช่างภาพหนุ่มก้าวล้ำกลุ่มเพื่อนเผชิญหน้าบุคคลในข่าววอนด้วยสีหน้าสลด ผมขออภัยด้วยครับขอสัญญาจะไม่นำภาพคุณสุรศรีตีพิมพ์ครับเสี่ยใหญ่ส่ายหน้าเลี้ยงพรวดถึงตัวช่างภาพตะปบขวากล้องถ่ายรูปกระชากไปคลองตัวช่างภาพเคราะห์ร้ายร้องลั่นเดี๋ยวคุณมันยังมีภาพอื่นที่ผมถ่ายไว้ เลี้ยงทำหูอื้อกดล็อกกล่องฝาเก็บฟิล์มเปิดแล้วดึงเอาม้วนฟิล์มขี้ออกหน้าตาเฉยแล้วค่อยส่งกล้องถ่ายรูปคืนให้ สาวทีวีสีใจถึงกล่าวกับเจ้าพ่อเสียงใสอาถรรพ์ พวกเรามีความรับผิดชอบทำไมต้องใช้วิธีรุนแรงขนาดนี้คะ เจ้าพ่อหน้าตึงตาเล็กหยีขยายโพรงทว่าสู้สะกดความพลุ่งพล่านทางอารมณ์บอกตัดปัญหาซุ้มเสียงไม่วายสั่น ความจริงแล้วผมมีนัดสำคัญแต่เมื่อพวกคุณตั้งใจมาขอสัมภาษณ์ผมก็โอเคคิดว่าจะให้เวลาสัก10 นาทีแต่ก็มาเกิดปัญหาจนได้ดังนั้นเอาไว้มาสัมภาษณ์วันหลังดีกว่าครับวันนี้ผมขอตัวก่อน จบคำเสี่ยใหญ่ก้าวลงบันไดเลี่ยงไปยังโรงเก็บรถฝั่งขวามือของตัวคฤหาสน์เลี้ยงก้าวตามโชเฟอร์ประจำตัววิ่งไปยังรถเบนซ์เก๋งสีเทาอ่อนเปิดประตูด้านหลังรอรับสื่อมวลชนสงบกิริยามองตามร่างอ้วนกลมก้าวขึ้นรถกาดคุ้มกัน4นายอาวุธปืนตุงเอวแยกไปที่โตโยต้าเก๋งสีน้ำเงินเข้มขับตามเก๋งแดนอักษะของเจ้านายผ่านกลุ่มสื่อมวลชนไปออกประตูใหญ่เหมือนปกติ รับท้ายเก๋งโตโยต้าเหล่าสาวกภายในบ้านเชื้อเชิญแขกที่เจ้าบ้านไม่ประสงค์ต้อนรับให้กลับออกไปในบัดนั้น อำเภอแกลงเวลา 16:30 น.บริเวณลานกว้างด้านหน้าอนุสาวรีย์สุนทรภู่จอดเรียงรายด้วยรถบัสทัศนาจรราว10 คัน เริ่มติดเครื่องเตือนนักทัศนาจรชายหญิงที่มาพร้อมกับรถและได้ลงไปเข้าชมภายในอนุสาวรีย์รวมทั้งหาซื้ออาหารทะเลกลับขึ้นรถแม่ค้าสาวนางหนึ่งวัย 25 ปีผิวคล้ำแดดลมหน้าตาดีนุ่งสิ้นลายทางสวมเสื้อขาวแขนกระบอกนั่งอยู่หลังแผงทุเรียนที่วางเรียงรายอยู่บนชั้นยกผ้าเช็ดหน้าขึ้นซับเหงื่อบริเวณใบหน้าพอลูกค้าทยอยกันขึ้นรถจนบางตาสาวเจ้าขยับลุกไปตักน้ำแข็งในกระติกด้านหลังใส่แก้วแล้วเทน้ำส้มที่เหลืออยู่เกือบครึ่งขวดใส่แก้วยกขึ้นดื่มอย่างกระหายพ่อค้าแม่ค้าลุกออกไปจัดวางสรรพสินค้าให้เข้าที่ เด็กเล็กชายหญิงหิ้วถุงน้ำแข็งเล่ขายกลับเข้าร้านตนครูใหญ่ลานกว้างที่พักรถว่างลงรถปิกอัพสีเขียวส้มคันหนึ่งปุเลงปุเลงเข้าไปจอดแทนที่รถบัสพ่อค้าแม่ขายหันมองเป็นตาเดียว จบประตูหน้ารถถูกผลักเปิดทั้งสองฝั่งพร้อมชายฉกรรจ์3คนปรากฏตัวขึ้นหลายคนถึงกับอุทานและตั้งข้อสังเกต ไอ้โชติไอ้เนียมกับไอ้จ้อยนี่หว่าคราวนี้หายไปปีกว่านึกว่าเสร็จซะแล้วกลับมาคราวนี้ดูหมองๆว่ะท่ามกลางเสียงซุบซิบของผู้คนแม่ค้าสาวจำหน่ายทุเรียนกับยืนตะลึงจังงังถือแก้วน้ำส้มค้างในตาดำขลับใต้คิ้วบางเข้มกระพริบปริบๆกระทั่งหนึ่งในสามชายฉกรรจ์ร่างสูงใหญ่หัวโตก้าวยาวๆไปยืนเบื้องหน้าแล้วถามละคนยิ้ม ขายดีไหมแหวน สาวชาวแกลงบอกเสียงนุ่มกังวานพอขายได้จ้ะโชติผงกหัวงึกๆมองข้ามหัวไหล่หล่อนทะลุไปหลังร้านที่บ้านมีใครอยู่บ้างไม่มีแหวนอยู่คนเดียวตอบแทบไม่ได้ยินโชติรู้สึกผิดสังเกตโดยสัญชาตญาณกลาดตามองรอบตัวถามซุ้มเสียงเบาลงแล้วแม่แหวนล่ะหญิงสาวก้มหน้าตอบเสียงสั่นเครือ แม่เสียมาเกือบครึ่งปีแล้วจ้ะโชติคิ้วย่นปากปิดสนิทแน่นรอบสุดหายใจลึกสาวเจ้าล้วงไปที่ชายพกผ้าถุงหยิบกุญแจทั้งพวงยื่นส่งให้บอกเสียงไม่วายสั่นรัว พี่โชติพาเพื่อนไปคอยที่บ้านก่อนนะเดี๋ยวแหวนไปตามหลานสาวมาอยู่ร้านแทนพี่ไม่รีบร้อนหรอกแหวนพี่คอยได้ไม่เป็นไรพี่รับกุญแจไปก่อน โชติเอื้อมมือไปรับกุญแจทั้งพวงพร้อมพยักหน้าให้เนียนกับจ้อยตามไป คล้อยหลังผัวและเพื่อนผัวแหวนทิ้งร้านเดินฝ่าแสงตะวันโรยเข้าไปในตัวอนุสาวรีย์ที่ท่ารีบร้อน กรรมของอีแหวนมีผัวเป็นมือปืนก็แบบนี้พ่อค้าสูงวัยบ่นกับเจ้าของร้านทุเรียนกวนข้างๆตะวันสีทองลอยดวงต่ำลงทุกขณะลมผิวแผ่วที่บ้านเรือนไม้หลังเล็กยกพื้นใต้ถุนสูงหลังคาสังกะสีบัดนี้บริเวณใต้ถุนบ้านอันเป็นพื้นดินปัดกวาดสะอาดตาปูเสื่อผืนใหญ่ตั้งวงสุราไทยชั้นดีพร้อมกับแก้ม 2-3 ชนิดมีชายฉกรรจ์3นายนั่งดื่มกินพูดคุยกันเบาๆหลังบ้านตั้งเตากระทะซึ่งแม่ครัวสาวกำลังสารวนปรุงรสต้มโคล้งปลากรอบอยู่ขมีขมันพยายามเงี่ยหูฟังการสนทนาที่อาจพาดพิงไปถึงหล่อนแต่ได้ยินไม่ชัดเจนกระทั่งต้มโคล้งเดือดได้ทีจึงตักใส่ชามบีบมะนาวยกไปเสิร์ฟโชติหัวโตรอบสังเกตกิริยาเมียสาวแทบไม่วางตาพอหล่อนถอยกลับเข้าหลังบ้านเนียมชะโงกไปกระซิบ แหวนน่าสงสารชิบหาย โชติเม้มริมฝีปากหนาจนคล้ายเส้นตรงดวงตาทั้งคู่ขรึมไปบอกเสียงต่ำแผ่วเบาแต่ชัดคำกูมันหมาเองที่ทิ้งแหวนไปเป็นปียังดีที่แหวนไม่มีลูกกับกูไม่เช่นนั้นกูจะเหี้ยในสายตาเพื่อนบ้านกว่าที่เป็นอยู่ดูเถอะตั้งแต่พวกเรามาถึงมีใครทักทายบ้างแล้วตอนไปมึงจะบอกกับเธอยังไงวะ หนุ่มหัวโตเทลมหายใจยาวคร่างเสียงซึม ไม่รู้เหมือนกันวะเดี๋ยวก็รู้กินเหล้าวะ เนียมกับจ้อยไม่ติดใจตามเรื่องจัดแจงรินเหล้าลงแก้วให้สหายและตัวเองดื่มกินดังไว้อาลัยตะวันก่อนอำลาจวบฟ้าเปลี่ยนเป็นสีเทาเข้มโชติจึงชวนเมียสาวร่วมกินข้าวพร้อมกัน เฉียด2 ทุ่มเนียมกับจ้อยขอตัวไปคอยที่รถเพื่อเปิดโอกาสให้เพื่อนล่ำลาเมียสาวได้เต็มที่ดังนั้นพออยู่กันเพียงลำพังบนเรือนพักโชติดึงแบงค์500ปึกหนึ่งออกส่งให้หญิงสาวด้วยกิริยานุ่มนวล แหวนนี่เงิน 35,000 เก็บไว้ทำทุนค้าขายนะ ในตากลมโตดำขลับช้อนขึ้นมองเงินในมือและใบหน้าผัวด้วยความประหลาดใจโชติพยายามฝืนยิ้ม รับไว้เอาไว้ขยับขยายร้านหรือค้าขายอะไรก็สุดแต่แหวนเถอะ แล้วพี่โชติจะไปไหนอีกเสียงใสเบาโหวงหนุ่มหัวโตรู้สึกคล้ายคอแห้งผากกลืนน้ำลายฝืดพลางวางเงินทั้งปึกลงบนจักรเย็บผ้าข้างกายหล่อนแล้วทรุดลงนั่งบนเก้าอี้ในตาวาวจ้าจับแนวยังใบหน้าเศร้าซึมที่ปราศจากเครื่องสำอางแหวนก้มหน้าหลบสายตาผู้ผัวสองมือกุมไว้พาดวางบนท่อนขาโชติสูดหายใจแรงทอดคำกล่าวด้วยซุ้มเสียงอาทรและอาลัย พี่ต้องไปทำธุระสำคัญแต่เป็นห่วงแหวนเลยมาหาเพื่อขอรับผิดที่ทอดทิ้งแหวนไปนาน แหวนไม่ได้โกรธพี่นะหล่อนเงยหน้าขึ้นขานพี่รู้โชติเน้นคำ แหวนดีเกินไปดีมากจนพี่ละอายใจ แล้วพี่โชติจะไปกี่วันพี่ยังไม่รู้เหมือนกันสุดแต่งานจะยากง่ายแค่ไหน แหวนกล่าวเสียงเย็นหยาดน้ำใสคลอเบ้าตา ไปครั้งนี้พี่คงไม่กลับมาอีก สุดแต่โชคแหวนก็รู้ว่าพี่เป็นคนเถื่อนไปครั้งนี้พี่ไม่ได้ทำเพื่อเจ้านายหรือรับจ้างใครดังนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับพี่ดีร้ายแค่ไหนพี่ขอให้แหวนทำใจ หญิงสาวก้มหน้ากัดริมฝีปากตัวเองโชติลุกไปยืนอยู่เบื้องหน้ามือหนึ่งเชยคางเมียสาวขึ้นจูบบริเวณหน้าผากกลมกลึงอย่างทนุถนอม พี่โชตินางขานและคนสะอื้น พี่ไปก่อนนะแหวนสะอื้นเบาๆน้ำตาไหลปลีละสองข้างแก้มย้อยเป็นทางอุ้งมือหยาบหนากล้านละจากคางสาวยกขึ้นลูบเส้นผมสีน้ำตาลเข้มยาวคลุมหลังหล่อนแต่เบามือ พี่แหวนละเมอโชติก้มลงจูบแก้มนุ่มไว้สาวกระซิบอำลาครั้ง พี่ไปก่อนนะ จ้ะ แหวนรักใครชอบใครก็แต่งงานได้เลยนะจ๊ะ จบคำโชติละจากเมียสาวเดินลงบันไดก้าวดุ่มๆลัดเลาะหมู่ไม้ยามราตรีโดยไม่ยอมหันกลับไปมองหล่อนให้ยากต่อการทำใจจากลาอีกเลย สัปดาห์ผ่านไปข่าวสังหารโหดเอกวิทย์ค่อยๆเลือนหายไปจากหน้าหนังสือพิมพ์และปากคำชาวบ้านเพราะสามเจ้าพ่อซึ่งนายตำรวจใหญ่สงสัยมีส่วนพัวพันหนีการเผชิญหน้าสื่อมวลชนกบดานเงียบ ขณะเดียวกันกับที่สามนายเหมืองเถื่อนเก็บตัวไม่ให้ปรากฏเป็นข่าวต่อสื่อมวลชนกลับมีชาวบ้านตำบลชากระโดก 3-4 หมู่บ้านนับร้อยหลังคาเรือนซึ่งถูกนักขุดแร่บุกรุกเข้าไปทำแร่เพิ่มขึ้นจนมีผลให้พวกตนเสียประโยชน์ที่ควรได้ในที่ดินดังกล่าวเตรียมแผนต่อต้านเพื่อรักษาสิทธิ์ในที่ดินที่พวกตนอาศัยปลูกพืชไร่เลี้ยงครอบครัวยังไม่หวั่นไหวกับอิทธิพลมืด ความเคลื่อนไหวของชาวบ้านดังกล่าวไม่ได้ทำอย่างปกปิดจึงเป็นที่รับรู้โดยทั่วไปในหมู่นักขุดแร่และนายทุนเจ้าของเหมืองเช่นทนายพลและเม้งจ่ายต่างจึงหาทางแก้ไขมิให้เรื่องลุกลาม เฉพาะทนายความคนดังกับเสี่ยใหญ่ซึ่งทุ่มเงินนับล้านจัดตั้งอุปกรณ์ทำแร่ทันสมัยถึงกับเดินทางกลับเข้าเหมืองเพื่อสังเกตความเคลื่อนไหวและหาช่องทางแก้ไขเป็นงานด่วน ตรงกันข้ามกับผู้ใหญ่เปลวพระคุ้มอยู่ซึ่งเก็บตัวอยู่ยังที่พักภายในเหมืองมากว่าสัปดาห์รู้ข่าวความเคลื่อนไหวของชาวบ้านดีแต่กลับไม่ได้กลิ่งเกรงในทุกกรณีซ้ำยังเกิดความคิดที่จะนำพลังชาวบ้านให้ทำการสมประสงค์ ดังนั้น3 วันมานี้ผู้ใหญ่เปลวจึงเรียกน้ำมนต์กับลูกสาวเข้าปรึกษาความยังห้องทำงานใต้ถุนบ้านพักหลังใหม่ท่ามกลางความแปลกใจของสองสาวหนุ่มอย่างยิ่ง พอทั้งคู่ละงานแรกเข้าพบก็ได้รับคำทักทายด้วยใบหน้ายิ้มละไม นั่งสิกำลังทำอะไรกันอยู่ สาวสวยชุดยีนดึงหมวกแก๊ปออกจากศีรษะทรุดลงนั่งบนเก้าอี้เบื้องหน้าแล้วบอกแก่บิดาเสียงกังวานใส คุมงานให้คนงานขยายทางน้ำเข้าร่องเหมืองค่ะ น้ำมนต์กาดำทรุดลงนั่งหลังคำตอบหญิงสาวสงบกิริยาเหมือนปกติจนผู้ใหญ่เปลวพินหน้าไปเกริ่นคำถึงเหตุที่ต้องเรียกพบเสียงนุ่มชัดเจน เรื่องชาวบ้านแสดงความไม่พอใจพวกทำแร่บุกรุกที่ดินและจะรวมตัวกันเข้าร้องเรียนต่อทางจังหวัดนั่นน่ะคุณน้ำมนต์กับลูกนุชมีความเห็นยังไงคิดว่าจะสำเร็จไหม ชายหนุ่มเหลือบตามองไปทางนุชนาถพระคุ้มอยู่ดังต้องการให้หญิงสาวเป็นผู้ให้คำตอบบิดาก่อน สาวเจ้าทำท่าหันมองบิดากล่าวเลี่ยงให้ฝ่ายหนุ่มตอบด้วยซุ้มเสียงจริงจัง นุชเป็นหญิงควรให้เกียรติผู้ชายชี้แจงก่อนถึงจะถูกค่ะ น้ำมนต์ยิ้มจืดสนิทกระพริบตาสองครั้งอ้อมแอมออกความเห็นเรียบๆผมว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของพวกเขาที่จะขอการคุ้มครองสิทธิ์ตามกฎหมายส่วนการแสดงออกครั้งนี้จะมีผลสำเร็จหรือไม่อยู่ที่ผู้เสียผลประโยชน์จะใช้อำนาจอิทธิพลเข้าไปข่มขู่ระดับไหนเท่านั้นแหละครับ สิ้นคำแจงผู้ใหญ่เปลวผงกศีรษะงึกงึกพลางเฉียงตามองไปทางลูกสาว ลูกนุชล่ะหญิงสาวตอบคล้ายไม่ได้คิด นุชมีความเห็นเดียวกันค่ะ ผู้ใหญ่คนดังสรุปทันที แสดงว่าเรื่องนี้ถ้าทนายพลกับเม้งจ่ายมันไม่เข้าไปยุ่งก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมค่ะ เราคิดหรือว่าไอ้สองคนนั้นมันจะปล่อยให้เรื่องนี้หลุดไปถึงจังหวัดนุชกำลังจะถามคุณพ่ออยู่พอดีสาวเจ้าบอกเสียงกังวานถามอะไรนุชนาสะบัดหน้าไปทางหนุ่มหน้าเข้มโยนเรื่องอีกครั้ง คุณน้ำมนต์เธอพูดเรื่องนี้กับนุชด้วยความเป็นห่วงพวกชาวบ้านค่ะแล้วยังไงนุชอยากทราบว่าคุณพ่อจะทำยังไงกับเรื่องนี้ค่ะแล้วถ้าเป็นลูกล่ะสาวสวยตอบทันทีนุชอยากขออนุญาตคุณพ่อสนับสนุนพวกเขาเพราะเป็นหนทางหนึ่งที่จะให้ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองหันมาให้ความสนใจค่ะ วาจาทายาทโทนพาเอาผู้ใหญ่เปลวตบโต๊ะดังปังหัวเราะร่าราวปะเรื่องขบขันโดยบังเอิญนุชนาถหน้าเสียก้มหน้างุดพอเสียงหัวเราะขาดหายน้ำเสียงห้าวดังหนักแน่น ลูกกับพ่อนี่ช่างใจตรงกันดีเหลือเกินเพราะพ่อเองก็อยากสร้างสิ่งดีงามให้คนรุ่นหลังได้พูดถึงบ้างเพราะฉะนั้นเรื่องนี้พ่อจะรับช่วยเหลือชาวบ้านเองคุณน้ำมนต์กับลูกนุชสบายใจได้สองหนุ่มสาวหันไปสบตากันผู้สูงวัยและมากประสบการณ์กว่าเหมือนรู้ทันกล่าวเสริมดุจเติมน้ำหนักความหมายแก่น้ำคำตน เรื่องนี้เป็นความตั้งใจของพ่อไม่ใช่ไปแย่งงานลูกทำให้โอกาสพ่อเถอะนะให้พ่อช้าล้างความโสมมในตระกูลพระคุ้มอยู่ที่มีแต่อดีตด้วยตัวเองบ้าง น้ำมนต์เอ่ยขานนอบน้อม ผมมีความเห็นว่าผู้ใหญ่ควรให้คุณนุชเป็นตัวแทนครับผมเองก็ยินดีช่วยงานคุณนุชเต็มที่ผู้ใหญ่เปลวย้อนเสียงแน่นสีหน้าขึงขัง คุณเกรงว่าผมจะได้รับอันตรายใช่ไหมหญิงสาวสอดรับแทนเรื่องแค่นี้ไม่ต้องถึงมือคุณพ่อหรอกค่ะนุชทำได้แต่หากพ่อทำเองมันจะขลังกว่าลูกนุชทำนะ คำยืนยันของบิดาพาให้นุชนาถไม่อาจปริปากได้อีกฝ่ายหนุ่มหน้าเข้มซึ่งนั่งฟังพ่อลูกพาทีกันเป็นส่วนใหญ่สื่อความตั้งใจแน่วแน่ของเจ้านายก็มิได้คัดค้าน ต่อจากนั้นแผนการสอดแทรกเพื่อเป็นหลักประกันต่อชาวบ้านตำบลบ้านชากระโดกจึงถูกเผยจากปากผู้ใหญ่เปลวอย่างละเอียดก็ได้รับคำเสนอแนะจากน้ำมนต์ให้ส่งบุญเลี้ยงก้องเกียรติสำเริงและทองก้อนเข้าร่วมขบวนการโดยมีนุชนาถช่วยสนับสนุนจนประสบความสำเร็จในที่สุด